สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะของปี 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าจอนะคะ Samsung A11 นะคะ กระจกแตกจากมุมนี้นะคะ อันนี้ร้าวเป็นแผลอยู่นะคะ คือตัวทัชสกรีนเล่นได้หมดทุกอย่าง เราก็เลยจะผ่าจอออกเนาะเพื่อที่จะเอาไปลอกนะคะ ไว้ลอกกระจกเนาะแต่ว่าเราตั้งโหมดกล้องเป็นเบลออยู่ก็เลยจะไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นตอนที่เราแกะนะคะ อันนี้คือหน้าจอแตกแบบนี้นะคะ ถึงจะลอกกระจกได้ เห็นลูกค้าถามมาในเพจพี่หน้าจอหนูแตกอ่ะหนูจะส่งไปลอกกระจกได้ไหมแต่ถามลูกค้าว่าสัมผัสได้ปกติสัมผัสได้ปกติพี่ แต่ว่าจอมันเป็นจุดดำๆถ้าเป็นจุดดำๆคือโดนจอในนะคะ ไม่สามารถลอกกระจกได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าจอที่จะลอกได้คือเห็นทั้งหมดแบบนี้แล้วกดเลื่อนเล่นได้ทุกอย่างนะคะ แบบนี้ถึงจะลอกได้ ก็คือแตกจากมุมนี้นะคะนี่ผ่า ครึ่งจอนี่ก็คือเป็นกระจกที่แตก เป็นทัชสกรีนที่แตกอย่างเงี้ยคือลอกได้ แต่ถ้าแตกในมีจุดดำๆไม่สามารถลอกได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอกกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูจอที่แตกนะคะ ก็คือจะมีรอยทัชสกรีนแตกตามมุมแบบนี้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เพราะว่าให้ดูให้ดีบางคนก็อยากลอกเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะคะ เพื่อว่าจะได้จอแท้ เราต้องดูด้วยว่าถ้าแตกไม่เป็นแผลด้านในมันก็ลอกได้นะคะ ถ้าเป็นจุดดำทัชสกรีนไม่ตรงอย่างเงี้ยมันก็ลอกไม่ได้นะคะ อันนี้ทัชสกรีนเล่นได้หมดทุกอย่าง ไม่มีจุดดำในจอก็แบบนี้ก็คือลอกได้นะคะ เดี๋ยวเราปิดเครื่องลอกจอเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูฉากหลังสีขาว ก็คือจะเห็นขาวแบบนี้ไม่มีจุดดำด้านในนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดเครื่องเลยค่ะ ปิดเครื่องเลย แล้วก็เอาถาดซิมออกแกะฝาหลังได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะถอดน็อตออก3ตัวนะคะ แต่ไม่ชอบตรงที่ว่ามันงัดแบตเนี่ยนะรุ่นนี้ แบตมันไม่ได้มีที่ดึงเหมือน Oppo Vivo นะคะ ต้องได้งัดออก โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะผ่าออกเราก็เป่านิดนึงเนาะ เพื่อที่จะให้กาวมันนิ่มหน่อยนะคะ เพราะถ้าฝืดเลยเดี๋ยวมันแตกนะคะ ทุกรุ่นที่ถอดออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาจอที่ไม่แตกเราก็ต้องค่อยๆถอดเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เป็นแผลลึก ถ้าเป็นแผลลึกเกินไปมันก็จะเข้าจอในเนาะ เพราะว่าพวกหน้าจอพวกนี้จอค่อนข้างที่จะบาง แกะไปแกะมาหมดปีแล้วนะปีนี้ จะขึ้น65แล้วนะคะ ปีนี้ อีก2วันก็หมดปีแล้ว 2วัน 3วัน ต้องค่อยๆเลาะตามมุมนะคะ บางทีลูกค้าอยากให้ลอกเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราถอดออกมาเนี่ย จอในมันติดปกติหรือเปล่า ถ้าไม่ติดมันก็ไม่สามารถลอกได้นะคะ ต้องดูแผลที่แตกว่าลึกขนาดไหนเนี่ยนะคะ ตามซอกพวกนี้ ตรงไหนที่ไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องฝืนนะคะ ต้องค่อยๆเลาะไป เอามุมที่มันแกะได้ที่มันเลาะได้ที่มัน ปาดได้นะคะ บางทีผ่าข้างในไม่แตก แต่ว่าไปผ่าแผลขาดก็ลอกไม่ได้เหมือนเดิมนะ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเสี่ยงหน่อย เพราะว่าด้านล่างมันจะมีพวกแพรนะคะ นี่ค่ะ เราจะปาดได้ก็คือเราต้องมองเห็นด้วยนะ มุมนี้ ที่มันยกไม่ขึ้นเพราะว่ามันติดแพรนะคะ อยู่อีกมุมหนึ่ง เป็นแพรต่อตูดชาร์จนะคะ นี่ค่ะ ติดแพรนี้ โอเคค่ะ อันนี้เราผ่าออกได้แล้วเราต้องมาเทสดูอีกทีนะคะว่าสภาพเขาสมบูรณ์หรือเปล่า จอติดปกติไหมผ่าออกมาแล้ว ไม่แน่ใจว่ามุมนี้ติดอะไรไม่ยอมออก เหมือนมีคราบกาวอยู่มุมนี้นะคะ อ๋อจอเขาเคยเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่จอศูนย์เนาะ นี่สติกเกอร์ตรงนี้คือเคยเปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ปกติจอศูนย์มันไม่ได้ถอดยากขนาดนี้ นี่คือเขาติดกาวเข้ามาใหม่แล้วก็กาวมันมาพาดโดนตรงนี้นะคะก็เลยทำให้มันแน่นเกินไป อ่ะเดี๋ยวเรามา test ดูว่า จอติดหรือเปล่านะคะ จอภาพยังติดใช้งานได้หรือเปล่าต้อง test ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะส่งไปลอกนะ เพราะจอที่แตกแล้วก็ต้องมาถอดไม่ให้แตกไปลึกมากกว่าเดิมนะคะ เพราะถ้าแตกไปมากกว่าเดิมก็จะลอกไม่ได้ ต้องถอดออกมาในสภาพที่สมบูรณ์ถึงจะลอกได้นะ นี่นะคะ อันนี้ยังติดอยู่นะคะเหมือนเดิม ติดแล้วก็มาเทสดูว่าสัมผัสทุกอย่างได้ปกติหรือเปล่าถึงจะส่งไปลอกได้นะคะ โอเคค่ะ ติดปกตินะคะ แล้วก็สัมผัสได้นะคะ สภาพที่เราถอดออกมาแบบนี้ถึงจะไปลอกได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ของลูกค้าบางคนที่ว่าทักเข้ามาถามพี่จอมันแตกจะลอกแค่กระจกได้ไหม แต่ก็ต้องดูว่าของแต่ละคนแตกไม่เหมือนกัน บางคนก็แผลลึกอย่างเงี้ยก็จะถอดไม่ได้นะคะ อันนี้คือเครื่องติดรายเดือนเนาะต้องใส่ซิมเขาถึงจะเทสได้นะคะ นี่นะคะให้ดูพื้นขาวไม่มีจุดดำสักจุดนะคะ นี่นะคะเราผ่าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือกดสัมผัสได้ทุกมุมนะคะ นี่นะคะ ถอดออกมาได้แบบนี้เราถึงจะสามารถไปลอกกระจกได้เนาะนี่นะคะ บางทีของบางคนแตกเละเลย เราผ่าเอาจอออกจาก body เดิมก็เสี่ยงแล้วนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเราจะมาลอกยังไงถูกไหมคะ ถ้าแตกแบบ ไม่ละเอียดมากไม่ยับมากก็ถอดได้แล้วก็จะเอามาลอกได้นะคะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ